เออสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยเริ่มก็ไม่บอก
ดีดิฉันเริ่มไปสามยกละ ช่างอรัญก็ไม่เอาสักที
<laughs> วันนี้ มีอยู่สองเล่มนะฮะ สองเล่ม
ฮะ
เหล็กวัสดุเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับผม
ค่ะ
มาด้วยกันสองเล่มมาเป็นคู่
เดี๋ยวดิฉันดิฉันทำยังไงเนาะ
อ่าอยู่นิ่งๆนี่
ไม่ใช่ช่างอรัญชอบเอียงไปทางขวาไง
เอาท่าไหน
เอาเถอะดิฉันทำเอง <laughs> ไม่ไม่ต้องตั้งท่าละอ่ะ
<laughs> อ่า ครับ
จ้ะ เอ็น หกเก้าห้า นะคะ
วัสดุเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ ด้ามเขากวาง
เขากวางตันๆเนาะคราวนี้นะ
ครับ
แต่สวยจังเลยมันเงาอ่ะ
ใบ มีด ยาวอยู่ที่หกนิ้ว
ค่ะ
ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ สันอยู่ที่ห้ามิล ด้ามยาวอยู่ที่ห้านิ้ว เป๊ะเป๊ะเป๊ะท่องมาท่องมานะครับ สำหรับเล่มนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่ง
สมราคามีฝักเนาะ
นะครับ มีฝักของฝักครับ
ค่ะ
ฝักเป็นฝัก
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท เล่มที่หนึ่งนะคะ
นะครับผม
ค่ะ
เล่มที่หนึ่ง
ผ่านไป
ส่วนไปเล่มที่สอง
ค่ะ
มีฝักเช่นเดียวกันนะครับผม
ดิฉันขอบอกอะไรล่วงหน้าค่ะ มี เจ้าของรายการนะคะมารอเข้าคิวค่ะ
อ๋อมีรอเข้าอ๋อรอรอเจ้าของรายการนะ
ค่ะ ค่ะรีบจบให้ไวๆนะคะ
ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> ครับผมสำหรับเล่มนี้เป็นด้ามงานเขามงกุฎนะครับ
รอสักครู่นะคะ
วัสดุเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า เช่นเดียวกันนะครับผม ใบยาวอยู่ที่หกนิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ห้านิ้วสันหนาที่ห้ามิลนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะหนึ่งพัน
ไม่ใช่
เอ้ยสองสองพัน
เพราะว่าเขามงกุฎก็อีกราคานึงค่ะ
เออเขามงกุฎมันแพงกว่า
ค่ะมันมาแพง
สองพันห้าร้อยห้าสิบอ่า
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
แม่ค้าห้ามแม่ค้าเป็นลดนะ
คือใบอ่ะเท่ากัน
ใบเท่ากันครับใบเท่ากัน
ค่ะแต่ว่าราคามันต่างตรงที่เขาค่ะ
เขามันมาแพงคนละอย่าง
ไม่ใช่เรานะคะ
ไม่ใช่เราเราไม่แพงครับแต่เขามันแพง
ค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs> คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ค่ะดิฉันขอดูสันหน่อยสวยจังเลย
สองพัน สองพันห้าร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยค่ะ อ่าค่ะ แล้วก็นี่ค่ะดูดูรูปโฉมการเขาเรียกกันนะการการทำรูปทรงการปาดการ ทำแสงและเงาของช่างอรัญสวยสวยเล่มนี้สวยมากนะคะ
อ่าแล้วเงา
รีบจับจองเลยนะคะ
แคมป์นะครับอันนี้เป็นลักษณะของ โบวี่ก็ไม่ใช่แคมป์ก็ไม่เชิง
แคปไปแหลม ค่ะโบวี่โบวี่นี่แหละ
เอาเถอะ ใครใครจะเรียกชื่ออะไรก็เรียกเลยครับ
ค่ะเอาเอาเอาไปตั้งเอาเองนะคะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมมีสองเล่มนะครับวันนี้ ท่านท่านใดสนใจเล่มไหนก็ อ่า add ไลน์เข้ามาแล้วก็โทรมาก่อนนะครับอันดับแรกต้องต้องโทรมานะครับเพราะผมไม่ทราบว่า
โทรโทรมาจองก่อนนะคะ ค่ะ
ใครจะเอาเล่มไหนโทรมาคุยกันก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ
อ๋อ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 มีคนมาบอกลา
เขารอค่ะ เขารอค่ะ
อ่า อ่าสำหรับ อี พี นี้ทำไงนะคะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ
ขอบคุณขอบคุณค
ค่ะ
แล้วอ่ย่าลืมทำอะไรนะล่ะคะลูก
ะ
อย่าลืม
ทำฟันหลอเหรอ
ปิดปากฟันเหรอ
ลูกไม่อายเหรอคะ
ได้ค่ะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ
เออค่ะ